สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาตามกันต่อนะครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแนวทางลาวสามัคคีนะครับสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับเอาผลที่ออกแล้วนะครับมา คิดหาตามสูตรนะครับ ทุกแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาตามกันต่อนะครับแนวทางลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคีวันนี้ ผมให้เด่นที่สี่กับสองนะครับ สี่กับสอง ก็เจาะให้สามชุดนะครับ มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็สี่สอง กับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับชุดสามตัวผมจับให้ที่ หกสี่สอง ครับเรามาดูตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับเน้นให้ที่สี่ นะครับ ลาวสามัคคีเน้นให้ที่สี่ ก็สามตัวก็หกสี่สอง กลับไปกันต่อที่แนวทางลาว vip นะครับให้เด่นที่ ให้เด่นที่สี่กับหกนะครับ ก็เจาะให้สามชุดนะครับก็มีหกสาม หกสี่ แล้วก็หกห้า สามตัวจับให้ที่ ศูนย์หกสาม มาดูตัวเน้นกันนะครับผมเน้นให้ที่หกนะครับ เน้นให้ที่หก จุดสามตัวก็ศูนย์หกสาม กลับไปกันต่อที่แนวทาง ลาวสตาร์ vip นะครับให้เด่นที่ ให้เด่นที่ศูนย์ กับสอง นะครับ ก็เจาะให้สามชุดนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่ จุดสามตัวผมจับให้ที่ ห้าศูนย์สอง ผมเน้นให้ที่ศูนย์นะครับ สามตัวห้าศูนย์สอง กับ เรามาทวนกันอีกรอบนะครับ วันที่ยี่สิบสองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวสามัคคี วันนี้ผมให้เด่นที่สี่กับสองนะครับก็เจาะให้สามชุดนะครับก็มี สี่ศูนย์ กับสี่หนึ่งแล้วก็สี่สอง จุดสามตัวก็หกสี่สอง หกสี่สอง ส่วนท่านในที่ไม่ชอบนะครับไม่ชอบสี่ก็จับที่เลขสองนะครับ ก็เป็น สองศูนย์ สองหนึ่งแล้วก็สองสอง นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว vip นะครับลาว vip ผมให้เด่นที่สี่กับหกนะครับเน้นให้ที่หก ส่วนตัวเจาะ ก็เจาะให้สามชุดนะครับก็มีหกสาม หกสี่แล้วก็หกห้า จุดสามตัวก็ศูนย์หกสาม กับไม่ชอบหกจับเลขสี่นะครับ ก็จะเป็นสี่สาม สี่สี่แล้วก็สี่ห้า นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ vip นะครับให้เด่นที่ศูนย์กับสอง ผมเน้นในที่ศูนย์ นะครับเน้นในที่ศูนย์ ส่วนตัวเจาะ ก็เจาะให้สามชุดนะครับก็เจาะที่ศูนย์สอง ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่ ชุดสามตัวนะครับก็ให้ที่ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สองนะครับ ส่วนท่านใดไม่ชอบเลขศูนย์นะครับก็จับที่เลขสอง ก็ศูนย์สองจับแล้วนะครับก็เหลือแต่สองสาม สองสี่ นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับทุกแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับก็ไม่มีใครรู้นะครับว่า ผลออก คือ เลขอะไรนะครับก็เอา สูตรคิดสูตรคำนวณนะครับก็เอาผลที่ออกแล้วมาหาเลขเด่นนะครับตอนนั้นนะครับ ครับบางทีแนวทางที่ผมลงให้นะครับมันก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับบางทีตัวที่ผมเน้นนะครับมันก็อาจจะไม่มาอาจจะมาตัวที่ผมไม่เน้นให้ก็ได้นะครับทุกแนวทางนะครับ ก็สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าว่าเป็น เอฟ ซี นะครับ ท่าน ที่ติดตามผมอยู่ท่านคงทราบดีนะครับ เพราะเลขแนวทางผมนะครับมันก็มีโอกาสมาทั้งคู่เลขเด่นนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมเน้นให้นะครับบางทีมันก็ไม่เข้าตามที่เน้นนะครับมันก็ไปเข้าตัวที่ ไม่ได้เน้นนะครับ ก็มีหลายแนวทางนะครับที่ผ่านมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ